สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายตั้มหลังพาลุงพลนางแตนเข้าร้องกมธ.จากกรณีเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2564 เวลา 13 นาฬิกานายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้พานายไชย์พล วิภาหรือลุงพลที่วันนั้นใส่สูทผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตน้องชมพู่และนางสมพรราโพหรือป้าแตนเข้าพบนายศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเพื่อให้ตรวจสอบกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารเป็นเท็จเพื่อออกหมายจับลุงพลและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อกลั่นแกล้งลุงพลให้ได้รับความอับอายจากการควบคุมตัวที่เกินกว่าเหตุทั้งนี้นายสิทธาขอให้กรรมาธิการตรวจสอบการออกหมายจับที่อ้างว่านายไชย์พลมีพฤติการหลบหนีทั้งที่นายไชย์พลไม่ได้หลบหนีไปไหนรวมทั้งให้ตรวจสอบกรณีที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพยายามทำให้นายไชย์พลเกิดความอับอายด้วยการจับกุมนายไชย์พลที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติขณะที่นายไชย์พลกำลังเข้ามอบตัวซึ่งในวันที่จะพิจารณาขอปล่อยตัวชั่วคราวตำรวจมาเชิญพยานให้มาให้ถ้อยคำกับศาลในลักษณะว่านายไชย์พลจะมีการข่มขู่พยานทั้งที่ไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นแน่นอนซึ่งมองว่าเจ้าพนักงานกำลังเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เป็นธรรมต่อนายไชย์พลนายศิระกล่าวว่าตนจับพฤติกรรมของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะที่ลงพื้นที่ที่บ้านกกอกว่าเคยประกาศว่าจะจับผู้ร้ายให้ได้ภายใน1ปีและก็ประจวบเหมาะพอดีว่าการออกหมายจับครั้งนี้ครบ1ปีพอดีจึงตั้งข้อสังเกตเป็นความบังเอิญหรือมีการกดดันเจ้าหน้าที่หรือไม่โดยวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายนตนเองและกรรมาธิการจะลงพื้นที่ไปยังบ้านกกอกเพื่อพบกับแม่ของน้องชมพู่และเจ้าพนักงานสอบสวนเพื่อสอบถามว่าถูกกดดันในการทำคดีหรือไม่พร้อมฝากไปถึงแม่น้องชมพู่ว่าอย่าให้ใครคนใดคนหนึ่งมาปิดช่องทางและโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือด้านความยุติธรรมเพราะทราบว่ามีความพยายามจากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กีดกันไม่ให้ตนลงพื้นที่ไปพบกับแม่น้องชมพู่เพราะนายอัจฉริยะบอกตนเองว่าหากเดินทางไปหาแม่น้องชมพู่จะต้องไปขออนุญาตนายอัจฉริยะก่อนซึ่งตนก็สงสัยว่านายอัจฉริยะเป็นใครนายศิระยืนยันว่าการให้นายไชย์พลเดินทางมายื่นหนังสือในวันที่ 9 มิถุนายนไม่มีประเด็นทางการเมืองเพื่อกลบกระแสข่าวการวิพากษ์วิจารณ์พรก.กู้เงิน 500,000 ล้านบาทเพียงแต่นัดหมายล่วงหน้าไว้แล้วและวันนี้กรรมาธิการยังไม่ได้รับเรื่องไว้พิจารณาแต่จะนำคำร้องไปหารือร่วมกันภายในกรรมาธิการก่อนเพื่อขอมติจากที่ประชุมก่อนว่าจะรับไว้พิจารณาหรือไม่ตรวจสอบต่อหรือไม่ทั้งนี้หลังจากยื่นหนังสือเสร็จป้าแตนก็ได้นำผ้าทอมือของจังหวัดมุกดาหารให้นายไชย์พลนำผ้าดังกล่าวผูกเอวนายศิระโดยระบุว่าเป็นของที่ระลึกมามอบให้กับนายศิระบอกว่าไม่เกิน 3,000 บาทมอบให้ได้เช่นเดียวกับนายศิระที่พูดติดตลกว่าของชิ้นนี้ไม่เกิน 3,000 บาทใช่หรือไม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทนายความและนายชัยพลเดินทางมาล่าช้ากว่ากำหนด 3 ชั่วโมงเนื่องจากตามกำหนดการเดิมทนายความและนายชัยพลแจ้งว่าจะเข้ามาพบคณะกรรมาธิการในเวลา 10 นาฬิกาแต่เหตุที่ล่าช้าเนื่องจากไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับประทานอาหารที่จังหวัดสมุทรสาครก่อนจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจึงเดินทางมายังรัฐสภาเมื่อถามว่าการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยในคดีนี้ได้หรือไม่ทนายความกล่าวว่าไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่เป็นเพียงความเชื่อของคนไทยและครั้งแรกจะสักการะศาลหลักเมืองในกรุงเทพมหานครแต่พบว่าปิดให้เข้าเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 จึงเปลี่ยนไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดสมุทรสาครแทนทำให้ต้องเลื่อนนัดและได้แจ้งมาทางผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วจากการเข้าไปยื่นหนังสือดังกล่าวล่าสุดผลปรากฏว่ากรรมาธิการกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรไม่รับพิจารณาคำร้องลุงพลทนายความกรรมาธิการกฎหมายของคุณศิระเจนจาคะมีมติเสียงข้างมากยกคำร้องของลุงพลกับทนายความกรณีตำรวจยื่นคำร้องต่อศาลฟ้องเท็จให้ศาลออกหมายจับกลั่นแกล้งให้ได้รับความอับอายโดยกรรมาธิการแจ้งว่าเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของศาลและศาลจังหวัดมุกดาหารได้พิจารณาคำร้องแล้วไม่สามารถเข้าไปก้าวล่วงได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ